สวัสดีครับนะครับกลับมากันอีกครั้งนะครับคำถาม เกี่ยวกับธนบัตร นะ คำถามที่มักจะถามกันนะครับวันนี้ผมจะมา ตอบให้เอง นะครับในวันนี้ ขอขึ้นต้นด้วยคำถามว่านะครับธนบัตรหมุนเวียนนะครับ ที่เคยมีใช้กันเนี่ยนะครับตั้งแต่อดีตยันปัจจุบันเนี่ยมีทั้งหมดกี่รุ่นนะครับ แล้วแต่ละรุ่น คร่าวๆมีความเป็นมาแบบไหนคร่าวๆนะครับ บอกก่อนเลยนะครับว่าตอนนี้มี ที่เป็นธนบัตรที่ถูกจัด นะครับ จัดอยู่ นะครับในแบบเนี่ยมีทั้งหมด16แบบด้วยกันณปัจจุบันนะครับ ซึ่งมีตั้งแต่แบบแรกเลยเราจะยังไม่นับ อัดกระดาษนะครับอัดกระดาษในช่วง ที่ออกมาในช่วงรัชกาลที่5นะครับที่ทรงโปรดเกล้าให้นำเงินกระดาษราคาต่ำที่เรียกว่าอัดกระดาษเนี่ยนำมาออกใช้ ในช่วงพุทธศักราช 2417 นะครับเป็นการชั่วคราวเพื่อออกแทนแร่ดีบุกนะแร่ดีบุกหรือแร่ทองแดงสมัยนั้นนะครับ ซึ่งมีการนำไปขายจนทำให้ ขาดนะครับเงินเหล่านั้นขาดจึงต้อง ออกอัดกระดาษนะครับ ออกมาทดแทนนะ ซึ่งไม่มีลายน้ำอะไร นะครับเราจะมาพูดถึงกันที่แบบแรกแบบแรกเนี่ยนะครับ ออกมาใน นะครับออกมาในสมัย ของรัชกาลที่5นะครับออกมารัชกาลที่5เป็นธนบัตร หน้าเดียวนะครับเป็นธนบัตรหน้าเดียว ซึ่ง ลายน้ำเป็นรูป ไอยราพจน์นะครับ กับอักษรคำว่า รัฐบาลสยามนะครับและอักษรแจ้งราคา5บาท จะเป็นเส้นคู่นะครับ นั่นคือ5บาทรุ่น1นะ5บาทรุ่น1ซึ่งราคาแพงมากนะครับราคาแพงมากถ้าเกิด เพราะว่าอยู่ตั้งแต่สมัย รัชกาลที่5นะครับ กว่าจะผ่าน การเวลาผ่านยุคสมัยผ่านช่วงสมัยมาเนี่ย นะครับถ้ามาเหลือรอดที่ปัจจุบันเนี่ยก็ราคาแพง อยู่แล้วซึ่งเป็นธรรมดาของธนบัตรเมื่อผ่านการเวลานะครับผ่านยุคสมัย ผ่านการเปลี่ยนแปลงไปมากมายนะครับราคาเหล่านั้นเนี่ยย่อมมีมูลค่าราคาในแง่ของการสะสมนะครับ นะครับหลังจากที่ธนบัตร5บาทแบบที่1นะครับรุ่น1ผ่านไปแล้วก็จะเป็น5บาทรุ่นที่2นะครับ ซึ่ง เป็นธนบัตรด้านเดียวเช่นกันนะครับลายตามพื้นนะครับเปลี่ยนจากเส้นลาดเป็นลาย กลึงลวดลายนะครับบริเวณรอบหมวดหมู่นะครับ ประกาศออกใช้เมื่อปีพ.ศ. 2449 นะโอ้โห ลองคิดดูว่าเท่าไหร่ เป็นร้อยปีนะครับ ราคาแพงเช่นกัน ต่อมาก็เป็นธนบัตร5บาทรุ่น3นะครับออกใช้ปีพุทธศักราช 2450 ต่อมาก็ธนบัตร5บาทรุ่น4นะครับไล่มาเรื่อยๆแล้วก็พัฒนาการ ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับประกาศออกใช้ พุทธศักราช 2454 นะครับ ต่อมาก็จะเป็นธนบัตร10บาทรุ่น1นะครับแบบ1นะ ในส่วนของแบบที่1แบบที่1เป็นธนบัตรหน้าเดียวหมดเลยนะครับอันนี้ผมขอข้ามละกันนะใครที่ต้องการรายละเอียดมากกว่านั้นเนี่ยก็ย้อนลงไปดูไปย้อนดูซีรีส์เก่าๆที่ผมได้พูดเอาไว้นะครับ เราเข้าสู่ธนบัตร นะครับ ธนบัตร แบบ2นะครับเป็นธนบัตรไถนานะ ธนบัตร ไถนา ส่วนใหญ่จะเมื่อก่อนธนบัตรเมื่อก่อนเนี่ยจะผลิตที่บริษัทโทมัสเดอลาลูนนะครับ ที่ลอนดอน นะครับ ธนบัตรแบบ2จะเป็นแบบไถนาก็จะเริ่มมีหน้าหลังแล้วนะครับไม่ใช่ธนบัตรหน้าเดียว อีกต่อไป นะครับ นะลวดลายจะเป็นแบบไหน นะครับต่อไปก็เข้าสู่ ธนบัตรเมื่อก่อนนะครับใครบอกว่าไม่มีแบงค์พันนะบอกให้ว่าธนบัตรแบงค์พันมี มา ตั้งแต่แบบที่2แล้วนะครับ ซึ่งแบงค์พันเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นสีแดงนะครับสีแดงแดงออกน้ำตาลเนาะออกน้ำตาลแดงๆม่วงม่วงแดงนะครับบนพื้นเหลืองอ่อน นะต่อไปแบบที่3นะครับจะเป็นรุ่นของรัชกาลที่7แล้วนะครับ1บาทรุ่นที่1ของรัชกาลที่7นะครับ เป็นธนบัตร2หน้าเหมือนกันนะครับ ช่วงประกาศออกใช้ธนบัตร1บาทรุ่นที่1นะ แบบที่3ประกาศออกใช้พุทธศักราช 2477 นะครับ นะครับ ต่อไปก็เป็น ถัดมานะครับ ก็จะ เป็นธนบัตร5บาท นะครับในของแบบที่3นะครับ ในแบบที่3เนี่ยมีรุ่น2ด้วยนะรุ่น2จะเป็นของรัชกาลที่8นะครับของรัชกาลที่8ครับ แล้วก็เป็นแบบที่4โทมัสนะครับพิมพ์ที่ บริษัทโทมัสเดอลารูนอีกเช่นเดิม อีกเช่นเคย นะครับ แบบที่4พิมพ์พุทธศักราช 2481 นะครับในธนบัตร1บาทแบบที่4จะมีธนบัตร1บาท5บาท10บาทนะครับ แล้ว20บาทนะครับแล้วก็ 1,000 ธนบัตรแบบที่4ยังคงเป็นสี เรียกว่าสีแดงชมพูนะครับออกแดงๆนะครับ นะต่อไป ธนบัตรแบบที่4เมื่อกี้แบบที่3เท่าที่ต่อไปแบบที่4จะเป็นกรมแผนที่แล้ว มันจะมีธนบัตรแบบกรมแผนที่นะครับ คือพิมพ์ที่กรมแผนที่ทหารบกจัดพิมพ์ขึ้น นะครับเป็นของแบบที่4แบบที่5นะครับจะเริ่มจัดพิมพ์ในโรงพิมพ์ธนบัตรกระทรวงการคลังประเทศญี่ปุ่น นะครับ ซึ่งเก่าเหมือนกันนะธนบัตรแบบที่5นะครับ ธนบัตรแบบที่5มี50สตางค์ด้วยนะ50สตางค์1บาท นะครับแล้วก็มีรุ่นย่อยๆนะครับ รุ่น คือธนบัตรทำไมถึงมีรุ่นบางทีมีการพัฒนาเนี่ยหรือเปลี่ยนลวดลายหรือการทำให้ปลอมแปลงยากขึ้นนะครับการทำให้มิจฉาชีพปลอมแปลงยากขึ้นก็อาจจะผลิตออกมา สร้างธนบัตรขึ้นมาใน แบบนั้นแหละแต่เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับของแบบนั้น ซึ่ง จะต่างกันไม่มากนักนะครับก็จะยังคงเขาโครงเดิมของธนบัตร แบบนั้นๆอยู่นะครับแต่จะเพิ่มเติมหรือเพิ่มขนาดฟอนต์นะครับหรือรายละเอียดที่เพิ่มเข้าไปนะ ก็จะแบ่งไปเป็นรุ่นนะครับ รวบรัดเลยดีกว่านะครับ ต่อไปเป็นแบบที่ 5นะครับแบบที่5โอเคต่อไป แบบที่6แบบที่6นะครับ ผลิตที่กรมแผนที่ทหารบก เหมือนกันนะครับแต่พอรุ่น2เนี่ย จะผลิตที่กรมแผนที่ทหารบกด้วยและกรมอุทกศาสตร์ นะครับของแบงค์20นะแบบที่6เนี่ยจะมีธนบัตรแบงค์20นะครับแบงค์100แค่นั้นเองต่อไปจะเป็นแบบที่7ละ ถัดมาแบบที่7เนี่ยพิมพ์ที่โรงพิมพ์เอกชนหลายแห่งภายในประเทศนะพิมพ์ที่ประกาศออกใช้ประมาณพุทธศักราช 2488 นะครับธนบัตรแบบที่7มีตั้งแต่1บาท5บาท10บาท แล้วก็50บาท ธนบัตรแบบที่7เนี้ยนะครับจะ ต่างกันหน่อยตรงที่แบงค์50บาทจะเป็นสีแดงนะครับสีส้มเขาบอกสีส้มเหลืองนะแต่ผมก็มองว่าออกแดงๆนะส้มเหลืองๆนะครับ ต่อไปก็จะมีธนบัตรแบบพิเศษด้วยที่ขั้นมาซึ่งอยู่ ในส่วนของแบบ ที่7นะครับเป็นธนบัตร1บาทนะโอ้ธนบัตรนี้ หายากอีกเช่นเดียวกัน ธนบัตรแบบที่7นี้มี มูลค่าราคา 1,000 บาทด้วยนะครับ ก็มี50บาทซึ่งมีแต่ละรุ่นนะเดี๋ยว ถ้าใครต้องการรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวไปย้อนดูนะครับเดี๋ยวขอข้ามไปอย่างไวๆเลย นะครับต่อไปเป็นธนบัตรแบบ ที่8นะครับแบบที่8ก็จะเริ่ม แบบที่8เนี่ยจะจัดพิมพ์ที่บริษัท Tudor Press in สหรัฐอเมริกาพิมพ์เมื่อพุทธศักราช 2400 ประกาศออกใช้เมื่อพุทธศักราช 2489 นะครับ หายากอีกเช่นเคย นะมีตั้งแต่ราคา5บาท10บาท20บาท100บาทนะครับ แล้วก็มาถึงธนบัตรแบบ9นะ มี50สตางค์ด้วย แบบ9ผลิตที่บริษัทโทมัสเดรารูนแอนด์คัมพานีลิมิเต็ดลอนดอน นะครับแบบ9ซึ่งจะเป็น แบบของ รัชกาลที่9แล้วนะครับแบบ9 แบบ9มีตั้งแต่1บาทนะครับมี1บาทเนี่ยมีตั้ง6รุ่นนะ แล้วก็5บาทมี เรียกว่า6รุ่นเช่นเดียวกัน แล้วก็10บาทมี6รุ่นเหมือนกันครับ20บาท มี6รุ่น100บาท100บาทมี5รุ่นนะครับ100บาทจะเริ่มเป็นสีแดงแล้วนะครับ ต่อไปธนบัตรแบบที่100นะครับผลิตที่บริษัทเดิมอีกเช่นกันนะครับประกาศออกใช้ปี 2511 นะครับ ผลิตออกมาจำนวนพอสมควร ต่อไปเป็นธนบัตรแบบที่12แบบที่12เนี่ย ถือว่าเป็นธนบัตรที่ ผม เกิดทันนะและได้ใช้ด้วยแบบที่12เนี่ยนะครับ แบบที่12แล้วก็แบบที่13แบบที่14แบบที่15และแบบสุดท้ายแบบที่16นะครับทั้งหมดรวมกันมีทั้งหมด16แบบนะปัจจุบันนะครับที่ออกคลิปอยู่แล้วก็มีธนบัตรที่ระลึกด้วยนะธนบัตรที่ระลึกเนี่ย มีราคาเท่าไหร่บ้างหรือยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาคุยกันในส่วนของ คำถามนะที่มักจะถามใน คลิปหน้าหรือคลิปอื่นๆนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ